ค่ะ โอเคค่ะเขาพร้อมแล้ว
เพราะว่าถ้าลงเบาแล้วเลย
ค่ะ ก็ปกติขึ้นไปประจำอยู่แล้วใช่ไหมคะ
เขาเคยเขาก็ไปทำงานก่อสร้างของเราเนี่ยแต่ว่าเขาก็เคยขึ้นไปหาหาเห็ดหาอึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ไปหายอดไหว
ไปลึกเกินไปใช่ไหมคะเรา
แล้วแบบเข้าไปแล้วไปหาแล้วคราวนี้ เขาเขาบอกร่างทรงเขาบอกว่าไปเรื่อยพูดไปเรื่อยไง พูดบนในป่าในเขาอะพูดไปเรื่อยไง
อืมคือพูดง่ายๆคือบ่นพูด
ค่ะ บ่นพูดไปเรื่อยในป่า
ในป่าอ๋อพูดไม่ดีพูดอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะแบบว่าเขาพูดไปเรื่อย
พูดเล่นพูดอะไรอย่างงี้ เพราะว่าเอ่อตอนการเข้าป่าเขาก็จะไม่ให้พูดเล่นไม่ให้พูด ไม่ดีอย่างเงี้ยอ๋อเข้าใจค่ะเข้าใจแล้วอันนี้คือตามความเชื่อนะคะ
ค่ะแล้วคราวนี้ร่างทรงเขาโทรมาเมื่อเช้านี่บอกว่าให้เอาธูปเก้าดอกดอกไม้พรุ่งนี้
ค่ะ
ไปจุดธูปบอกเขาตรงไหนไปบอกมาแล้วนะ
ค่ะ
ไม่ให้กลับมาวันนี้ไม่ไม่เกินเที่ยง
อ๋อญาติญาติเราทั้งหมดเลยไหม แล้วคราวนี้กี่วันแล้ว อ๋อ ยี่สิบสองอ๋อแล้วใครใครเป็นโรคประจำตัว
ป้าคนชื่อมา ก็มีความดัน
ใครเป็นคนรับโทรศัพท์ครั้งสุดท้าย
ติดต่อมาแล้วก็ไม่ไม่ใช่เบ็ดมันหมดเราก็ไม่รู้
อ่าไม่ได้รับใช่ไหมเขาใช้เขาใช้ เอ เอส หรือ เอ ไอ เอส ใช่ไหมอ่าไม่ใช่ทูมูฟแหละ
คือ สัญญาณค่ะข้างบน
แล้วอ่าขอเบอร์โทรศัพท์คนที่สูญหาย
เขาตอนนี้มันไปหลายวันแล้วเบ็ดเขาก็หมด
หมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะเพียงแต่ว่าเรากำลังเช็คสัญญาณดูว่าสัญญาณในการติดต่อประสานงานข้างบนครั้งสุดท้ายจะเป็นของค่ายไหนซึ่งถ้าเป็นค่ายเอ่อเราก็จะได้ mark ไปว่าของ เอ ไอ เอส ของ True Move ของอะไรซึ่ง
แต่ที่ไปจุดธูปเมื่อกี้นี้จะเปิดนะแต่ตอนจุดธูปเมื่อกี้นี้แบบมีร่างทรงที่อยู่เพชรบูรณ์
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่า เขาขึ้นไปเขาเนี่ยเขาไปหาทางลงอะไรไม่ได้เขาเลยวนไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วตอนนี้กลับมาแล้วก็จะให้เขาแก้บนเองเขา
อืม
แต่ให้คือวันนี้เนี่ย
ค่ะ
ที่บอกบอกที่จุดธูปบอกนะเพราะว่าร่างทรงเพชรบูรณ์เขาบอก
ค่ะ คนนี้ปกติขึ้นไปอยู่แล้วไหมคะหรือยังไงเอ่ย
เคยขึ้นอยู่ครับ
เคยขึ้นดูแต่ว่า
แต่ว่าไม่เคยไปไกลขนาดนั้น
ไม่ได้เข้าไปลึกขนาดนั้น
ไม่ได้เข้าไปลึกขนาดนั้นนี่หมายความว่าเราเราเห็นจุดพิกัดที่ เอ่อคาดการณ์ว่าจะเข้าไปลึกอย่างงี้เหรอคะมีร่องรอยอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ครับ
แล้วก็เห็นว่ามีผู้ป่วยด้วยที่ว่าเป็นเบาหวานคนหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วทีนี้จากจากที่พี่คิดอะพี่คิดว่าลักษณะการอยู่ของเขาน่ะนี่เขาวันที่เท่าไรเหรอคะ
วันที่ ห้าวันนี้ วันที่ห้าวันนี้ห้าวันนี้
อืมวันที่ห้าแล้วนะคะพี่คิดว่าการที่เขาพิกัดที่อยู่ในความคิดของพี่นะคะว่าพี่พี่ผ่านในความคิดพี่คิดว่ามันจะเป็นอยู่ในลักษณะที่ไหนยังไง
มันต้องอยู่ในเขาลูกนี้เลย
อืม
แต่มันจะเข้าไปลึกหน่อย เพราะว่าเพราะว่าแถวใกล้ๆเนี่ยคือไอ้ชาวบ้านพาเขาไปเลาะมาหมดแล้วเพราะว่าเราจะไปที่เดิมเนี่ยมันก็ไม่เจอหรอกถ้านอกจากเราจะเข้าไปลึกกว่าเรา
อืม
อืม
นี่ไง
แล้วเห็นบอกว่าข้างในมีสัตว์ป่าด้วย
มีมันก็ต้องมีครับมีช้างมีอะไรมีทุกอย่างเลย
มีเลย ช้าง
ป่าค่อนข้างอุดมสมบูรณ์อย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ครับผม
รอ่า
ครับแล้วก็เออเขาเราก็บอกนะ
นี่โหนี่มันคนพวกเราเปล่า
บอกว่าขึ้นตรงนะเพราะทีนี้เราอะ
ผมไปฝั่งหลังเขาฝั่งนู้นเสร็จแล้วผมก็
เราขึ้นไปจุดนี้ปุ๊บ ถ้าไปทางโน้นเราก็ลงน้ำพรมได้ แต่มันช้ำหน่อยนะ มันแหล่งน้ำไม่ค่อยมีครับเดี๋ยวนะ
เป็นพวกฝุ่น
จำแล้ว
เพราะว่าไปจุดเดิมที่เขาเคยอยู่
เราก็ต้องเตรียมไปให้เขาหมดอะ
เพราะว่า
ยังไง
คิดว่าที่ที่เขาอยู่อะ
คนรู้สึก
ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ
มันยากน้ำก็ไม่มีน้ำมันหายแหล่งน้ำ
อืม แหล่งน้ำ
แหล่งน้ำไม่มีเหรอคะ
ไม่มีน้ำไม่มีน้ำไม่มีน้ำเออ
อืม
อ่า
ถ้าน่าห่วงก็สำหรับผู้ป่วยเบาหวาน
ใช่ใช่
อืม
เพราะเขาก็ไม่ได้กินยาเบาหวานนี่สี่วันแล้วสี่วันห้าวันแล้ว